รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีลงนามความร่วมมือด้านวิชาการและวิจัยกับบริษัท ที เอ็น เค บิวตี้ จำกัดและสถาบัน บี เอ็น ไอ เวสเนส และ เวสเนส เอ็กซ์ อะคาเดมี่
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด รักษาการในตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทรธัญบุรี เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการและวิจัย ระหว่างมทรธัญบุรี กับบริษัท ที เอ็น เค บิวตี้ จำกัด เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้ด้านงานวิจัยและนวัตกรรม ต่อยอดงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์ รวมถึงการสร้างความเป็นนักธุรกิจให้แก่นักศึกษา และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างมทรธัญบุรี กับสถาบัน บี เอ็น ไอ เวสเนส และ เวสเนส เอ็กซ์ อะคาเดมี่ เพื่อพัฒนาและจัดทำหลักสูตรวิชาการวิชาชีพ ในธุรกิจเวลเนส หรือธุรกิจสุขภาพและความงาม เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้กับนักศึกษา ณ ห้องประชุมมังคละอุบล มทรธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ